คงเป็นที่อ้ายคีย์ไหนเนี่ยเบื้องบนโอ้ถูกแล้ว เป็นคนขีดโชคชะตาถูกแล้วครับขออนุญาตนะอหย่าง เนี่ย อนอัวตลอดเลยจะร้องกุมภาพันธ์ก็ไม่ให้ร้อง เออจะมีลิงมากวนประสาทนะครับทุกคนนะจบเพลงนี้เดี๋ยวลูกทุ่งให้ กับพี่ปูพงศิษฐ์อีกสักเพลงก่อนจะไปผลงานเพลงที่จดหมายน้อยเขียนมานะครับผม เมื่อวานคือมีจดหมายน้อยขอมาเพลงนี้แต่ผมไม่ได้ร้องพอดี <coughs> นะครับผมบอกแล้วนะครับอย่างที่บอกว่า คนเราเนี่ย อย่ารออย่ารออย่ารอวันเวลานะครับอย่ารอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ อย่ารอเลยดีกว่านะครับเรามีเวลาเรารีบทำเลยก็แล้วกัน นะครับ ไปเปิดเพลงให้ฟังเอาก็แล้วกันเนาะ นะครับผลงานเพลงนี้จากจดหมายน้อยขอเข้ามานะครับ ไม่ได้ร้องนานร้องได้ไหมเนี่ยต้องได้แหละ โอ้ยเนาะ เอ่อ พี่ครับ ที่จะบอกว่า รักจัง ไม่มีคาราโอเกะใน YouTube เราต้องคืนตังค์เจ้าของเพลงไหม โอ้ย ทำไมไม่ทำคาราโอเกะลง มีแต่รักจงรอครับ จริงๆนะ ไม่มี คาราโอเกะ ใน YouTube ไม่มีเลย รออะคูสติก เบอร์เก่าโอเคเป็นเพลงที่มีคนขอพร้อมกันพอดี โอเคครับแล้วงั้นสองผลงานเพลงสุดท้ายแล้วกันนะฮะเบอร์เก่ายังเฝ้ารอก็แล้วก็จบแบบเท่ๆนะครับผม <coughs> แม้กระทั่งเบอร์เก่าผมยังไม่กล้าเปิดเอาดนตรีอะคูบัสเตอร์เลยนะครับผมกลัวเหมือนกัน กันเดี๋ยวจบจากนี้เขาไปเปิดเพลงคลอๆเบาๆส่งให้พี่น้องที่อยู่ในร้านฟังกันกันแล้วกันนะครับ <coughs> ส่งถ่ายด้วยผลงานเพลงนี้ครับ จบแบบเท่ๆผลงานเพลงต้นฉบับไอโจยมนินครับผิดพลาดจังใดกราบขอโทษขออภัยนำกันแล้วกันครับ หัวใจ สำได้ โอเคครับขอบคุณทุกคนจากหัวใจนะครับขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านทั้งสองร้อยห้าสิบสองคนเบิงนะครับนักร้องปวดท้องแล้ว นะครับยังไม่ได้กินข้าวแรงอยู่นะครับผมตั้งแต่มาหอดนะครับตอนนี้ น่าจะ กระเพาะเริ่มทำงานแล้วนะครับก็ยังไงผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับกับที่ทรีการ์เด้นนะครับพรุ่งนี้ใครว่างก็แวะเวียนมาทานอาหารมาทานกาแฟมาทานชาเขียวชา ชานมได้นะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเวียนกันมานะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ยังอยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้พรุ่งนี้พบกันใหม่ที่ทรีการ์เด้นนะครับใครไม่รู้จะไปไหนมาหากันที่ทรีการ์เด้นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ